ทานข้าวเที่ยงกับวิลเลียมนะคะ เป็นพาสต้า เป็น plain พาสต้านะคะ พาสต้าเปล่าๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศกับเบคอนนะคะสำเร็จรูปนะคะ ก็แค่ต้มเส้นพาสต้าแล้วก็เอาซอสใส่ให้วิลเลียมนะคะ วิลเลียมชอบพาสต้ามากๆเลย วิลเลียม say yum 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 pasta ว้าว That's nice as well. William love it. แต่วิลเลียมชอบแบบว่าพาสต้าเปล่าๆมากเลย ถ้าเกิดเอามาวางเทียบแบบเนี้ย เขาก็จะทานแบบเปล่าๆนะคะ <laughs> Yum yum. ว้าว William say yum yum. Oh, is it coming back? Advert, advert, advert. Slow down. Yeah, Mommy need to be tidy when William sleep. William, sit down, sit down. No, no. Sit, sit. Good boy. Good boy, yeah. William gonna go nursery next year. No, another year. Wow, yum yum. <laughs> Hello.